ครับแต่ในชุดเสื้อ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลรายการฟุตบอลเยาวชนอบจชลบุรีครับ 2024 รอบแชมป์ชนแชมป์ครับแมตช์ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างป.พัน FC พบกับ Six6 นะครับ
เรามาสร้าง
ในรุ่น U11 นะครับ
สโมสรของตัวท่านเองนะครับผม
เดี๋ยวรอผู้ตัดสินให้สัญญาณนะครับ
พูด FC
ตอนนี้น้องๆนักกีฬาลงสู่สนามเรียบร้อยนะครับ
โอพง โอพง และ
ครับเริ่มเลยนะครับ ครับโป๊บถ่ายขึ้นหลัง Six6ยังได้บอลอยู่หมายเลข88เตะติดยังส่วนของ Six6ยังเก็บบอลอยู่หมายเลข29ของ Six6พาบอลขึ้นมาเองกระชากมาเปิดมาหน้าประตูหมายเลข87ของ Six6กระโดดมาโอ้โหยังติดซ้ำอีกทีได้ไหมยิงอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โห1-0ครับในส่วนของ Six6ครับ ขึ้นนำป.พัน FC ไปแล้วครับโดยหมายเลข95นะครับ ขึ้นนำป.พัน FC 1-0ครับ Six6ให้ภูริศพาบอลขึ้นมาไหลให้เทคแคร์ตวัดเข้าให้โป๊บยังเก็บบอลอยู่ไหลออกให้เจ้าทีเก็บบอลลูกนี้ไม่ได้ครับลูกนี้ แรงเกินไปครับ หมดเวลาการแข่งขันครับป.พัน FC แพ้ Six6ไปได้สกอร์0-1ครับ